นึกถึงสมัยก่อนนู้นเลยนะครับ ย้อนเวลากลับไป ตอนนี้ก็โอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย26 ปี 26 ปีแห่งความหลัง ฤดูกาล 1998-1999 ที่พลพรรคปีศาจแดงประกาศศักดา คว้าทริปเปิลแชมป์นะครับ เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์นะ <laughs> มันก็คว้าครั้งเดียวนั่นแหละจะพูดคำว่าใน ประวัติศาสตร์ทำแมวน้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชุดนั้นนะครับ เล่นในระบบ 4-4-2 มีแผนกกองหน้าเนี่ยนะครับมีผู้เล่นในแผนกกองหน้าทั้งหมด 4 คน แล้วก็โทษนะฮะ ระดับตีนพระกาฬทั้ง 4 คน ไม่ว่าจะเป็นแอนดี้โคลโอ้โหนะ แอนดี้โคลนี่มาก่อนก็ถูกล้อเลียน บ่อยนะครับว่ายึดถือสากกระเบือเป็นแม่แบบในการเล่น แต่ไปไปมามานี่โอ้โหประสบความสำเร็จ ได้ทุกแชมป์นะครับแล้วก็ ยิงกระจายนะจนมีเพลงแอนดี้โคลแอนดี้โคลแอนดี้แอนดี้โคล when he get the ball he score the goal Andy Andy Cole did Andy Andy <coughs> ขอไปนะก็บอกว่า when he gets the ball he score the goal ก็คือได้บอลเมื่อไหร่ทำประตูได้เมื่อนั้นนะนอกจากแอนดี้โคลแอนดี้โคลแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนชื่อว่าดไวยอร์กดไวยอร์กนี่เขามีเพลงเหมือนกันนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาแปลงเพลงนิวยอร์กอ่ะนิวยอร์กนิวยอร์กนะเขาแปลงเป็นดไวยอร์กดไวยอร์กโอ้โหเสียงนะฮะนอกจากแอนดี้โคลกับดไวยอร์กนะครับที่เป็น คู่หูนะคู่หูมหาปลัย ยังมีอะไรที่สามารถทดแทนได้แบบไม่เหลื่อมล้ำเลย หนึ่งก็คือกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับอย่าง น้าหมีเท็ดดี้เชอริงแฮมลองนึกดูตอนนั้นเชอริงแฮมอายุประมาณ33ก็ยังเก๋าอยู่นะครับ มีความเจนจัดแล้วก็ลงมาเป็นตัวสำรองและมักจะมีทีเด็ดส่วนอีกหนึ่งคนได้ชื่อว่าเป็น super sub อันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์นะครับเจ้าของสมญา Baby Face Killer หรือ เพชฌฆาตหน้าทารกจะเป็นใครไปเสียไม่ได้นะครับนอกจาก โอเล่กุนนาโซชาโอ้โหนึกออกไหมฮะนัดชิงชนะเลิศ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1999 ที่คัมป์นู ก็เป็นเท็ดดี้เชอริงแฮมกับ โอเล่กุนนาโซชาเนี่ยแหละครับที่ ลงมาทำประตูสร้างปาฏิหาริย์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลายคนดูถึงตรงนี้แล้วโอ้ยบูมึงขุดอดีตมึงรำลึกความหลังไม่ นะครับก็ มันนึกถึงสมัยที่แมนยูมีกองหน้าระดับตีนพระกาฬ4คนเนี่ยเพราะว่า ตัดภาพมาณปัจจุบัน นะแมนยูมีกองหน้าตัวหลัก1คน ผม เรียกเขาว่า กรวยจราจร คือกรวยจราจรเนี่ย ต้องอธิบายนะฮะว่ามันหนักกว่าสากกระเบือ คือสากกระเบือเนี่ยนะมันทื่อก็จริง แต่มันยังสามารถ เอาไปทุบตี คู่แข่งได้เพราะว่ามันแข็ง นะมันเอาไปฟาดเขาได้อย่างน้อยๆเนี่ยมันแทงไม่เข้า มันก็ยังเอาไปฟาดเขาได้ แต่ลองนึกดูนะฮะถ้าเราใช้กรวยจราจรเป็นอาวุธ โอ้โหมึงจะเอาไปทำเหี้ยอะไรมึงเอาไปครอบหัวไง นะฮะมึงเอาไปตีหัวใครเขาก็ ไม่สะทกสะท้านหรอก รัสมุส ฮอยลุนเนี่ย อาการหนักมากนะครับคือกองหน้าที่ครบเครื่องเนี่ย นะคุณสมบัติมันต้องครบถ้วนเร็วแข็งแรงนะครับบังบอลนะครับทักษะ first touch นะครับ พาบอลไปเองเลี้ยงบอล แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ เป้าหมายอันดับหนึ่งของกองหน้าพูดผิดคุณสมบัติอันดับหนึ่งของกองหน้า คือทำประตูคือกระซวกตะข่าย คือถล่มตะข่ายให้มันสิ้นซากคือคุณสมบัติอื่นก็เอาตรงๆนะ จะมีไม่มีไม่รู้อะ แต่สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณทำประตูได้ จบ จะจับบอลไม่ดี จะเลี้ยงไม่เป็นหรืออะไรก็ตามแต่สุดท้าย มึงยิงประตูให้ได้มึงทำประตูให้ได้อย่างเป็นสม่ำเนี่ย นั่นคือหน้าที่นะนั่นคือหน้าที่หลักๆเลยของ กองหน้าหัวหอก นะครับ ผู้เล่นหมายเลข9แล้วเราไปดูรัสมุส ฮอยลุน เอาแค่คือก่อนจะยิงประตูได้เนี่ยนะครับมันต้องจับบอลดีมันต้องมีเบสิกมันต้องมีทักษะ ลองนึกถึงกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นหลังจากที่ปรับระบบจากหน้าคู่มาเป็นหน้าเดียว นะครับปีครั้งแรกเนี่ยปี 2001 ที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยปรับหมากนะฮะปรับหมากเตะมาเล่นเป็น 4-5-1 เนี่ยตอนนั้น ไปคว้าพี่ม้ารุดฟานนิสเตลรอยเนี่ยมาร่วมทีม ผมไปอยู่อังกฤษช่วงนั้นพอดีโอ้โหได้เห็นพี่ม้า เป็นประจำ จุดเด่นหนึ่งของพี่ม้านะฮะคือพี่ม้าเนี่ยเขา ยิงประตูได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับมาฤดูกาลแรกมาฤดูกาล2เนี่ยมันการันตีฤดูกาลหนึ่งต้องมีไม่ต่ำกว่า25ประตูแน่ๆนะครับจุดเด่นหนึ่งอีกจุดเด่นหนึ่ง อีกจุดเด่นของพี่ม้าเนี่ย ที่ทำให้ยิงประตูดีเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะพี่ม้าไปสังเกตดูใครไม่เคยเห็นหรือใครลืมไปแล้วไปดูไฮไลท์ไปเปิด YouTube ดู รุดฟานนิสลอยแม่ง first touch โคตรดี นะนิ่มนวลจับปุ๊บ สามารถที่จะสับไกลยิงได้เลยจับปุ๊บ มันพร้อมยิงอ่ะไม่ว่าบอลจะมาแบบไหนถ้า first touch ดีนะฮะ จังหวะต่อไปมันก็จะแบบเหมือนกับตั้งไว้ให้เราเลย นะครับตั้งไว้ให้เราสามารถสังหารได้ แล้วไปดูรัดมุดฮอยลุนนะครับบอลมาถึง first touch จับปุ้งไอ้เหี้ยบอลลั่นบอลมาถึง first touch จับปุ้งไอ้เหี้ยบอลกระชอก3 เมตรไอ้เหี้ยแล้วมันจะไปยิงเหี้ยอะไรล่ะ เอาแค่ครองบอลเอาแค่ first touch เอาบอลไว้กับตัวเนี่ยมันก็ทำไม่ได้บางจังหวะอ่ะจับได้ปุ๊บ เอ้าจังหวะต่อไปนะครับมันต้องคิดแล้วว่าต้องทำยังไงจะต้องหมุนตัวพลิกบอลหรือจ่ายบอลให้เพื่อนทำชิ่งอะไรก็ว่ากันไป ขณะที่ พี่กรวยจราจรกำลังคิดอยู่นั่นเอง นะครับกองหลังแม่งก็จิ้มออกไปจิ้มปุ้งง่ายๆไอ้สัตว์ <laughs> หวานเจี๊ยบนะเป็นกองหน้าที่หวานเจี๊ยบกองหลังลูบปากอ้าว พี่กรวยมาอีกแล้วพี่กรวยลงมาอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ตลาดลูกหนังรอบนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต้องมีกองหน้าคนใหม่แม้ว่าจะได้มาเตอุสคุนยามิดฟิลด์ตัวรุกมาแล้วก็ตามนะครับถ้าซื้อมิดฟิลด์ตัวรุกมาสร้างสรรค์เกมแล้วมาช่วยยิงประตูแล้ว คุณยังใช้กองหน้าที่เป็นกุเรจราจรเหมือนเดิมมันไม่มีประโยชน์ แมนยูต้องหาซื้อกองหน้าคนใหม่แล้วล่าสุดนะครับก็พลาดหวังไป กับเลียมดีแลบค่าตัวค่าฉีกสัญญาแค่30ล้านปอนด์ แต่น้องเขาก็เข้าใจได้นะฮะน้องเขาเลือกเชลซี เขาเลือกที่จะไปอยู่กับทีมที่มีลุ้นแชมป์และได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับความสำคัญ ของการไปได้ไปเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปพอแมนยูไม่ได้ไปไม่ได้ลุ้นแชมป์เห็นไหม นักเตะเขาก็ยักไหล่ใส่เขาก็หมางเมินใส่แห้วแดกไปตามระเบียบก็ต้องมามองเป้าหมายต่อไปโอ้แล้วผมดูแล้วนะ ก็ เหนื่อยอะเหนื่อยแทน คนหนึ่งที่อยู่ในข่ายนะครับกองหน้าของคริสตัลพาเลซ ชองฟิลิปมาเตต้าอายุก็ สูงเกินกำหนดของพวกอิเนออสนะแต่เอาจริงๆพวกมึงไม่ต้องมายึดติดอะไรมากนักหรอกไอสัตว์ มึงไม่ต้องมาแบบโอ๊ยนักบอลต้องอายุต่ำกว่า25 ปีเฮียมึงเอาปัจจุบันให้ได้ก่อนเถอะไอ้ส้นตีนชองฟิลิปมาเตต้าอายุอาจจะเกินเกณฑ์แต่เราเห็นแล้วนะครับเห็นแล้วว่าโอ้โหเล่นใน สมรภูมิแข้งที่มัน hardcore อย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ย สบายสบาย นะครับจุดเด่นเนี่ยนะครับ บังบอลพักบอลรูปร่างสูงใหญ่กำยำแข็งแกร่งและที่สำคัญนะครับทำประตูดีโอเคแม้ว่าจะไม่ได้ยิงแบบโอ้โห กระจุยกระจายอะไรแต่ก็พอหวังพึ่งได้ ใช่ไหม หวังพึ่งได้ ทีนี้มีคนถามพี่แล้วเขาจะมาทีมเราทำไม เขาได้ไปเล่นยูโรปาลีกกับคริสตัลพาเลซอย่าลืมนะฮะกองหน้าชาวฝรั่งเศสผู้นี้เหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซแค่ปีเดียวและยังไม่มีการต่อยังไม่มีข่าวว่าจะต่อ เพราะฉะนั้นพาเลซพร้อมขายส่วนมาเตต้านะครับ ถามจริงเหอะโอเคแหละได้เล่น ยูโรปาลีกกับคริสตัลพาเลซ แต่ ชื่อแมนยูมันยังขายได้แม้ว่ามันจะตกต่ำดำดิ่งอยู่นะครับแต่มันก็ยังขายได้มันก็ยังเป็นทีม ที่มีตำนานเป็นทีมที่มีระดับมาพูดแบบนี้แล้วกัน นะครับลองนึกดูถ้ามีทีมอย่างแมนยูมา ยื่นข้อเสนอให้ไปร่วมทีมอ่ะ นะมันก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่เอากูเอานะชองฟิลิปมาเตต้ายิงไม่เยอะแต่มีประโยชน์แน่ๆนะฮะมันบังบอลมันเก็บบอลได้มันหาตำแหน่งได้มันวิ่งช่องเป็นมันเข้าฮอสเข้าชาร์จเข้าทำประตูได้นะอันนี้ก็อยากให้เบื้องบนของปีศาจแดงเนี่ยเก็บไว้พิจารณาส่วนอีก2คนนะมีคนนึงเนี่ยเป็นลูกน้องเก่าของพี่ริมเขานะก็อาจจะเรียกว่าพ่อริมก็ได้ นะครับอดีตกุนซือของ Sporting Lisbon ลูกน้องเก่าก็คือวิกตอร์เยเคเรสนะฮะดาวซันโวของ Sporting Lisbon แล้วก็เกือบได้ดาวซันโวยุโรปด้วยนะก็เคยเห็นฟอร์มการเล่นแล้วก็ต้องบอกว่าเดานะฮะตัวนี้มีความเดา ปัญหาคือค่าตัว Sporting Lisbon เขาเอาตายนะตอนแรกเนี่ยอาร์เซนอลจะเอาให้ได้ปรากฏว่าอาร์เซนอลไปยื่นข้อเสนอเนี่ยมันต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ประมาณ75ล้านปอนด์จริงๆก็สำหรับแมนยูถือว่าไม่แพงนะแต่พอมายุคนี้ก็เข้าใจว่าไม่น่าจะมีปัญญาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือตอนนี้ลิสบอนเขาปฏิเสธอาร์เซนอลไปเรียบร้อยเขาบอกเฮ้ยน้อยไปเงินที่อาร์เซนอลยื่นมาเขาจะเอา70ถึง75ล้านปอนด์ถ้าแมนยูมีเงินระดับนี้ก็ไปเอามาบางทีสายสัมพันธ์ที่มันเคยอยู่ด้วยกันมามันก็อาจจะช่วยได้แม้ว่าแมนยูจะไม่ได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือบอลยุโรปถ้วยใดๆแต่ใช่ไหมเจ้านายกับลูกน้องมันย่อมมีความผูกพันกัน และตอนนี้มีข่าวว่าอาร์เซนอลเขาก็เบนเป้าหมายไปที่ เบนจามินเซสโกแมนยูตัวนี้ก็เคยเล็งไว้นะครับผมก็เคยดูไว้เดี๋ยวเคยดูตัวไว้ถามว่าเป็นยังไงตอบว่าเฮ้ย เจ๋งเลยนะเจ๋งเลยมาอยู่เนี่ยผมว่าเข้าแต่นะมาจาก บุนเดสลีกาเยอรมัน ก็ไม่รู้เหมือนกันพอมาเจอพวกเขี้ยวๆเสือสิงห์กระทิงแรดในพรีเมียร์ลีกแล้วจะเอาตัวรอดได้ขนาดไหน อีกหนึ่งคนที่เป็นข่าวมาตลอดนะฮะคือวิกเตอร์โอซิเมนนักเตะของนาโปลีที่ถูกกาลาตาซารายเนี่ยยืมตัวไปตอนนี้ก็กลับมาที่นาโปลีแล้วแตกหักกันนาโปลีเรียบร้อย พูดง่ายว่านาโปลีพร้อมขายราคาไม่คุยกันได้ราคาคุยกันได้ปัญหาของโอซิเมนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ค่าเหนื่อยนะมันโอ้โหมันรุนแรงเกินเหตุคือค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์ซึ่งตอนนี้แมนยูไม่มีนโยบายแบบนี้นะครับถ้าติดตรงที่ค่าเหนื่อย 300,000 ปอนด์ผมมองว่าก็ต้องไปมองหาตัวอื่นอีกนะครับมีข่าวว่า จะเอากรวยจราจรไปแลกนะฮะไปแลกมาก็โอเคอันนั้นคือเรื่องของค่าตัวแต่ต่อให้เอาฮอยลุนไปแลกมาถ้าโอซิเมนมาอยู่กับแมนยูมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยตามที่เขาต้องการตามที่เขาเรียกร้องอยู่ดีไม่งั้นมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับครั้นจะไปเอาบริยองเอมโบโมนะฮะเอมโบโมอยู่กับสโมสรพึ่งน้อยเนี่ยก็เล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีกขวาซะมากกว่า ก็ถ้าจะมาเอามายืนเป็นหน้าเป้าเลยเนี่ยผมก็มองว่าเฮ้ยจริงๆมันก็ยิงได้มันก็เล่นได้แหละแต่มันก็จะดูประดักประเดิดชอบกล นะครับ ยืนยันนะครับว่าฤดูกาลหน้า ถ้ายังใช้กรวยจราจรเป็นหัวหอกตัวเป้า ผลลัพธ์ตอนจบมันก็คงไม่ต่างจากฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปสักเท่าไหร่นะครับ <laughs>